สวัสดีครับ พบกับผมดอมครับกับรายการกระต่ายตื่นตูม วันนี้เราจะมาพิสูจน์ว่าที่นี่มีจริงหรือเปล่า จากคำบอกเล่าที่หลาย ๆ คนนั้นกล่าวมา ที่นี่คือคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนณมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ย่านคลองหกเอาละครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ คุณเฟิร์สครับผม สวัสดีท่านผู้ผู้ชมนะครับสวัสดีครับรู้สึกไงบ้างครับ
ครับผมสวัสดีครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพิสูจน์ล่าท้าผีนะครับ ก็กลัวๆอยู่นะครับวันนี้
ครับผม
ครับผม
ได้ข่าวว่าคุณนี่พาเพื่อนมาด้วยอีกสองคนที่ไม่กลัวผีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพบกับเพื่อนผมเลยนะครับ
โอเคครับ ขอเชิญเพื่อนคุณเฟิร์สอีกสองคนนะครับ เชิญเลยครับ อ่า สวัสดีทักทายท่านผู้ชมกันหน่อย
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับผมชื่อแม็กครับ
ผมชื่อต้องครับ
อ่าครับ ซึ่งสองคนนี้เขาไม่กลัวผีครับ เขาเป็นคนที่คนจริงครับ อ่า แต่ก่อนอื่นอย่างแรกเพื่อความสบายใจเราได้ทำการ
แต่ผมขอบอกก่อนเลยว่า
ครับผม
วันนี้ผมไม่ได้มาท้าผีหรือล่าอะไรนะครับผมมาตามหาคนคนหนึ่งครับ
ตามหาใครครับผม
ก็เดี๋ยวผมนัดกับเขาไว้ชั้นเก้าอะครับเดี๋ยวต้องลองไปดู
อ๋อโอเคครับ ก็เราได้ทำการไหว้เพื่อขอขมา ขออภัยไว้ก่อน ว่าเราไม่ได้มาล่วงเกินลบหลู่หรืออะไรนะครับ นี่ครับ เราได้จุดธูปทางด้านหลังไว้แล้ว นี่ครับ ก็เราเคารพที่นี่ครับ เพราะที่นี่เป็นสถานศึกษา อ่ะ พร้อมกันหรือยังครับทุกคน
พร้อมแล้วครับ
ครับผมพร้อมครับพร้อมครับ
ครับพร้อมครับ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับครับผม
ครับผม
นี่ครับ เป็นลิฟต์ของคณะเรา ก็อยากจะบอกว่ามันธรรมดาไปครับ มันไม่น่ากลัวพอ เราจะพาขึ้นลิฟต์คนของกันดีกว่า ไปกันดีกว่าคุณคิดไงบ้างครับ
รู้สึกยิวๆหน่อยๆนะครับ
ยูยิวนี่ยังไงครับ
ปวดเยี่ยวครับ
โอ้โหไปเยี่ยวก่อนก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ่าครับ นี่ครับ คือ ลิฟต์ขนของที่เราบอกกัน ชั้นแรกเลย เราจะขึ้นไปที่ชั้นห้า เพราะว่ามีคนบอกมาว่า ชั้นนี้มีแน่นอน ครับผม
คงมีผีแหละ
มีโต๊ะเรียนมีห้องเรียนนี่แหละครับ คุณแม็ก
อืม
อ่าครับ
นี่นะครับเพื่อทุกคนจะได้เชื่อกันนะครับว่าเราไปชั้นที่ห้ากันจริง
เราก็ ใช่ครับเรา
ซึ่งเราไม่มีทางเมคกันแน่นอน
สดๆเลย
อะไรนะเมื่อกี้คุณต้องว่าไง
ก็
อ่าบรรยากาศในลิฟต์นี่มันหลอนมาก
ผมรู้สึกอึดอัดอึดอัดนะครับ
เอาละครับขณะนี้เราอยู่ที่ชั้นห้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูป้ายว่ามันชั้นห้าจริงหรือเปล่า
มีนกบินผ่านด้วย
อุ้ย อ่าแล้วครับ เอ้า
ไม่มีชั้นติด
ป้ายชั้นห้าไม่มี ขณะนี้เราอยู่ที่ระเบียงชั้นห้า ซึ่งเรามาสำรวจว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูด้านล่างครับ นี่เป็นระเบียง ก็จะมีตู้แอร์เก่าๆอยู่เต็มมากมาย ซึ่งมีถุงดำนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรกันบ้างครับ คุณคิดว่าไงครับ คุณต้อง
ผมก็รู้สึกว่ายังไม่มี
คุณเฟิร์สเหรอครับ คุณเป็นคนที่กลัว
ผมยังไม่เห็นอะไรเลยครับ อยากเจอครับผม
อื้อหือ
มึงนี่มึงกลัวจริงไหมเนี่ยฮะนี่มึงกลัวจริงไหมเนี่ย
คุณเฟิร์สเหรอครับอ่าแล้วครับ เราก็สำรวจ
ผมว่า
เฮ้ยอะไรครับ
กล้องเห็นอะไร มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยไม่เห็นมีเลยคุณ
ไม่มีไม่มี
คุณโกหกผมหรือเปล่า อ่างั้นเราไปดูกันดีกว่า
ตาฝาดตาฝาด
ไป
ชั้นอะไรอ่ะ ประมาณชั้นอะไรเนี่ย
นี่ชั้นห้าหกชั้นเจ็ดครับ โอเค
เพราะว่าชั้นเจ็ดใช่ปะ
อืมงั้นเราลองไปดูดีกว่า อยากรู้จริงๆว่ามันมีอะไรบ้าง มาดูครับสภาพของล็อกเกอร์เฮ้ยดูสภาพของล็อกเกอร์เก่ามากสนิมขึ้น ล็อกเกอร์นี้เปิดได้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงเข้าไปทำไมเนี่ยเฮ้ย
โอ้ผมมาหลับ
มึงมันหลับมันใช่เวลาหลับ
มึงง่วงไหมเนี่ย มึงกลับไปนอน
เออง่วงมึงก็กลับไปนอนโอ้โห
ทำใจไปนี่ตีสามแล้วตี
โอ้โห
ดึกดื่นแล้วเลยผมยังไม่เจออะไรเลยนะ
สามแล้ว
โห นี่ไง เดี๋ยวผมจะพาขึ้นคุณคุณไปดูเนี่ย
งั้นไป
มึงอย่าเล่นอย่างนี้อีกนะเว้ย
งั้นไปเลยดีกว่า เออ
โอ้ขนาดกูไม่กลัวใจหายใจคว่ำเลย
โทษโทษ
โหเอาครับแต่ดูสภ
เลยเข้ามานอน
ก็ตีสามนั่นแหละ
อืมสภาพห้องนี้เก่ามากเลย เฮ้ย ดูห้องนี้ดิ
ห้องเรียนนี้น่าจะเก่าน่าดู
มีคนอยู่ไหมครับ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห มึงมึงมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย
มึงมึงเป็นใครเนี่ยฮะ
ยามมี่กำลังนอนเลย
โอ้โหเดี๋ยวสั่งลาออกเลย ไปไปไหนก็ไป
มึงเอาหัวหน้ามา
โอ้โห เล่นซะตกใจ
เอ้าไม่เข้าไปนอนต่อด้วย ไปสงสัยคนเดียว
ไปนอนต่อด้วยกันไหม <laughs> โอเค เจอกัน เจอกัน
โทษทีครับพี่
พี่ผิดเวลาจริง
นี่ครับ ห้องนี้เราเข้ามาดูกันดีกว่า มาครับ โอ้ทิ้งกูเดินคนเดียวเลยชิบหาย
อ๋อผมเห็นพี่ใจได้สุดแล้ว
<laughs> ใจกูได้ตรงไหน โอ้โหดูห้องนี้เป็นห้องเรียนครับ อุ้ยทางภาพมาดูนี่
หืมถึงว่าเหม็นเน่าจัง
อืมดูทางภาพ
กลิ่นแบบอบตลบอบอวนมากแล้วตอนนี้
อื้อหือ ผมว่าห้องนี้ไม่ไม่มีคนมาเรียนนานแล้วแน่เลย อืมดูครับ
หืมเหม็นมาก เหม็นจริง
เออเอาละครับ เหม็นมาก ๆ เลยครับ ก็อ่ะเราบอก
ผมว่าเราออกเลย
อืมเฮ้ย เป็นไรเพื่อน
เป็นไรเฟิร์ส
เมื่อกี้กูเหมือนเห็นอะไรเลยว่ะ
ยังไงอะไรใจเย็นใจเย็น
เห็นอะไรวะ
มันเหมือนเงาอ่ะเมื่อกี้อยู่ตรงหน้าต่างตรงนั้นอ่ะ
นี่ไงเงากูเนี่ย
อืมเน้น
เฮ้ยมึงคิดมากโห
อย่าเพิ่งคิดมากดิ
โอ้ย
เราบอกว่าจะขึ้นชั้นเจ็ดกัน เฮ้ย เฮ้ย
ประตูปิดเองเฉย
ล้มล้มไอ้สัตว์
ยังไงก็ลมแหละกูว่า
หืม แต่ผมว่าในอาคารไม่น่ามีลมนะคุณ
ใช่ว่า
นี่ไงผมว่าเปิดหน้าตกเปิดหน้าต่างไงขนาดนกยังเข้ามาตายได้เลย
เออผมว่า
ล้มแหละอย่าคิดมากดิ
เมื่อกี้เราเกริ่นไว้ ผมว่าเราขึ้นไปที่ชั้นเจ็ดกันว่า
อ่าเนี่ยแหละ
อ่ะ
จุดที่ผมอยากไป
ตากล้องเห็นคนเดียวเนี่ยผมงงมากเลยเนี่ย
ตากล้องเห็นคนเดียว พวกเราสามคนไม่เห็น ผมว่าเรา
สี่ไป
สี่คนแล้วพี่หนึ่ง
ใครหายไปคนหนึ่งนะฮะอย่าพูดให้หลอนสิครับคุณต้อง
ก็ผมนี่ไงงั้นงั้นไปเลยดีกว่า
ครับ
ชั้นเจ็ดเลสโอเฮ้ย
ผมว่า
เฮ้ย
มีค้างคาวด้วยครับมีค้างคาว
คุณสังเกตมีข้างคาวด้วยแต่รู้สึกว่าภาพจะจับไปไม่ทันแล้ว ดูชั้นเจ็ดเลย
ผมว่ารูปทรงมันเหมือนโรงพยาบาลเก่า
เฮ้ย เฮ้ย
เชี่ยตกใจจริงไอ้สัส
ตกใจ ตกใจ โอ้โห
ตกใจจริง
หลอน หลอนเลยครับ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
หลอกเล่น
เฮ้ยแต่รู้สึกเมื่อกี้ โอ้โห พิธีกรนี่ไปคนแรกเลย เฮ้ย อย่างดังเลยโห
สภาพนี้เป็นแบบห้องกระจกเป็นห้องเรียนที่มีโต๊ะเก่า
อืม เออครับผม
โดมเดินไปหา
เอาอะไรก่อนนะ
มุกนี้เนี่ยเหนื่อยเรื่องไทย
เฮ้ย เฮ้ย แม็ก มาดูขังคาว
ฉันเปล่าฉันผมว่าฉันนี้แม่งคนชอบปฏิเสธกันบ่อยนะฉันเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจอุ้ยจะบินก็บิน
เหี้ย
เฮ้ยบินละบินละบิน โอ้โหหลังแหวน
บินละบินละบินละบิน อ่าผมว่า
ขึ้นชั้นเก้าว่ะทีเด็ดเลย
ชั้นเก้าดีกว่าจริงๆ
เฮ้ย มึงไม่กลัวเหรอเฟิร์ส มึงนำเลย
ๆ มึงนี่โอ้ยสั่งตลอด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นเหมือนกันปะ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรวะ
เดี๋ยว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 
โหเหนื่อยเลย
เสียงประตูไอ้เหี้ยกูได้ยินจริง
เออ
ใครมีใครอยู่ที่นี่ไหม
ว่าทีมงานจริงๆก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะเว้ย
เออ มีแค่ช่างภาพเนี่ย
กูบอกให้มันรอข้างล่างไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเริ่มเฟิร์สไอ้เหี้ย
ไหวปะเพื่อน
ไหวไหมเนี่ยเฟิร์ส
กลับเถอะเชื่อกู
เฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ได้ขึ้นเลย
เฮ้ย อีกชั้นเดียวเอง
เสียงเป็นไร
ปอดเลย
นั่นปอนหรือไง
เออแต่ตอนนี้เหนื่อยมากเลยเพื่อน อะไรวะเนี่ย
โอ้ยรีโมทแอร์ที่บ้านพัง เอาไป
เออเอาไปเถอะ
เอาไปใช้เลย
จะบ้าหรือไง
อ่า
เขาไม่หวงเหรอ
คนละรุ่นกัน
เอ้ย
สะดุดครับไม่มีอะไร
เอาละครับ เราก็มาดู
โอ้ผมว่าโดมนี้แม่ง
ดูดิโอ้โหมีแต่ขี้นกทั้งนั้นเลย ไม่เคยมีคนขึ้นมานานแล้วเนี่ย
เฮ้ย กระจกแตกผมว่าเข้า
เฮ้ย
หืม
โดมได้แน่เลยพี่
เฮ้ย ลองไปดูดีกว่า
พี่นำ
ให้กูนำเหรอ
ใช่ พี่เก่งสุดแล้วอ่ะ
พี่ไปได้ปะเนี่ย
เปิดได้ป่ะพี่
พี่แต่งตัวมาซับพี่พร้อมทุกอย่าง
ดูเดี๋ยวข้างนอก
คือเหมือนพี่พร้อมตายอะพี่แต่งตัวมาแบบเนี้ย
ลมแรงมากเลยนะ
แต่กล้องตามมานะครับ
สีหน้าเปลี่ยนเลยนะพี่เนี่ย
แหม ไอสัตว์ ขำเฉย มึงนี่ตลกนะอุ๊ย
ไปเฟิร์ส
เฮียตกใจหมดที่ไหนได้ลมแม่งพัด
ระวังกระจกบาดนะพี่
ไม่เป็นไร พี่เป็นหารโอ้ยมาดูด่านฟ้าข้างบนดิ เป็นไงมั่งเฟิร์ส
ระวังเก้าอี้ไอ้นี่นะครับ
ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยค่ะ
เก้าอี้มัน
เก้าอี้มันชำรุดนะต้องระวัง
ทำไมอะปวดขี้เหรอ
ผมว่าเรากลับกันเถอะ
โห
มึงรู้
รีบๆถ่ายแล้วกลับ
รู้สึกไม่ดีนี่มึงปวดขี้ใช่ไหมเฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ร้องดิ
สาปีนมาแล้ว
ไม่ได้ว่ะ
มันต้องกดป่ะพี่
ไม่ได้ดูล็อก เราไปหาทางเข้าอื่นดีกว่า
คอมไม่ได้วะเฮ้ย
สงสัยเขาไม่ต้อนรับ
พี่พี่น้ำดีกว่าจริงๆ
โอ้
โอ้ยช่างภาพมาดู
ไม่ไหวแล้วพี่
เห็นเป้าเนี่ยพี่มารีแมนชั่น
โอ้ย <laughs> มาลีไหมโอ้โห น่ากลัวจริงๆครับ
หืม
เออ คุณแม็ก คุณแม็กเก่าตั้งแต่ข้างล่างแล้ว
ใช่ใช่ผม
คุณแม็กคุณจะมาตามหาคนใช่ไหม
ผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งครับ
อ่า
อ๋อ ใครอะครับ
จริงๆ ซึ่งเขาบอกให้ผมมาชั้นบนครับผม
อะ
เขาให้ทำยังไงบ้าง
ไหน เฮ้ยเฮ้ย ไฟดับ
เฮ้ย
เขาพูดมาคำเดียวว่าให้ผมร้องเพลงให้เขาฟัง
เอาไหนยังไงอะ
ยังไงครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ครับผม
ผมว่าผมก็เริ่มกลัวๆพี่ เพราะเพราะที่ผมดูดูเขามาเขาแบบเขาเป็นคนที่สวยเกินกว่าที่จะมาแบบมาชอบคนอย่างผมอะ
อ่า
จะมาตามหาใครกันแน่เนี่ยคุณแม็ก
ผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง
โอ้โห
ซึ่งที่จริงในเราพบกัน ไม่นาน เกือบสัปดาห์
โอ้คุณแม็ก มึงจะเอาจบเพลงเลยไหม อะไรคุณต้อง คุณต้องเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อุ้ยพี่
เฮ้ย
พี่นำ
โอ้กูอีกแล้ว มาดูมาดู มาดู
โอ้พี่เผื่อพี่พี่ซกเลยเนี่ย
มาดู มาดูอุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไปพี่นำ
พี่ไปไหนล่ะ
เอ้ย
พี่เข้าไปเลยพี่
ชิบหายแล้ว โทรศัพท์ก็ไม่มีตังค์
ไปเฟิร์ส
เกี่ยวอะไรกับโทรศัพท์ไม่มีตังค์พี่
เผื่อโทรเรียกอาจารย์ เฮ้ย มึงรีบเข้ามา รีบเข้ามากับกูโอ้ยเฮียเฮียน่ากลัวจัดอืมเฮียน่ากลัวจัด
เอาสิ
เฮ้ย
โห
มึงเห็นเงาคนปะ
เห็นพี่อย่าบอกนะผมนัดไว้
เฮ้ยใครวะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นเก้า ผมนะ แบรี่ แบรี่อืม
ไม่แต่คือตอนนี้ผมงงมากคนที่ผมนะเขาอยู่ไหน
อ่ะคุณนับใครไว้ คุณลองเดินหาดูสิ
พี่คิดว่าเขาจะมาอยู่แถวนี้เหรอพี่แถวนี้มันจะมีอะไรอะเขากล้าขึ้นมาคนเดียวเหรอ
เฮ้ย
เป็นไปได้ยากที่จะขึ้นมาคนเดียว
ลองเดินดู
พูดได้เลย
นี่ไง
เฮ้ย
เธอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เธอ
ใครแม็ก ใคร
ใคร
นี่ไง คนที่กูนัดไว้ไง
ไหน
มึงคุยกับเก้าอี้เหรอ
เธอทำไมไม่พูดอ่ะ
เอ้า
ชื่ออะไรรู้รู้จักชื่อยังเนี่ย
เฮ้ย มึงเป็นไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้จักก็ผมชอบเขาอ่ะ เขาบอกให้ผมมาหาเขาที่ชั้นเก้า
เฮ้ย ไอ้ต้องมึงอ่านชื่อเขาดีมีเห็น
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยใครเนี่ยกูไม่เห็นเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงพระ เฮ้ย เสียงพระที่ไหน
เสียงแม่กูโทรมา
แม่มึงอีกแล้วเหรอ
เฮีย
ฮะ
แล้วจะลงเมื่อไหร่อ่ะ
ฮัลโหลครับ จะโทรมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย รีบๆคุยดิ
ยังไม่เสร็จเลยแป๊บนึงแม่
แม่งโทรมาให้มันคุยกัน
โทษครับ โทษครับ จ้า รักจ้า จ้า ฮะ ไข่เจียว อ๋อได้ครับ ได้ได้ครับ
อีแม่มึงรีบวางได้แล้วไอสัตว์
ครับสวัสดีครับ
กูจะทำงาน
โทษครับ โทษครับ
เธอ โอ้ยโทรศัพท์มึงนี่ก็ดัง
มึงคุยกับใครเนี่ยแม็กโอ้
ไอ้ดอม
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เมื่อย
หายไปไหนอะ
เอ้า กูเมื่อย
พี่
กูเมื่อย ให้กูนั่งไม่ได้
นี่มันมีชื่อเขียนปะวะลุกดิ
พี่ ผมว่าไม่ใช่คนว่ะพี่
ใครอะเก้าอี้อะบ้าไปแล้ว
วันนี้ผมนัดไว้
ไม่มีเลยหรอก
เขาชื่อสร้อยมาลีหรือเปล่า
ไม่เมื่อกี้ผมเห็นจริงพี่ไม่งั้นผมไม่คุยคนเดียวหรอก
ฮะ สร้อยมาลีมึงคิดได้ไง
ชื่ออะไรนะ
สร้อยมาลี
สร้อยมาลี
ใช่ปะเนี่ย
เออเมื่อกี้ผมเห็นสีสมอนนั่งอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
อ้าวใช่เหรอ
ห้อยขาอยู่สีสมอนน่ะ
มีใครอีก
มีใครเอามาให้หมดเลย
อะเอาแล้วมีใครอีกเหรอ
โอ้ย ตัน
อัครเดชอะไรนามสกุลเลยนะคุณต้อง
อัครเดชศรีคละมนทิน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไข่เขาวิ่งวะไอ้เหี้ยมึงว่างเลยมึงมาวิ่งอะไรแถวนี้
อะไร เฮ้ย วิ่งไหม
เฮ้ยผมว่า เราก็ถึงบรบรรลุเป้าหมายแล้วเนอะชั้นเก้าอ่าสำหรับคนที่อยากจะมานะครับ
ก็คือ
ผมแนะนำเลยชั้นเก้าวิธีเด็ดครับ เพราะว่า
อันนี้สาระเลยนะครับ มันมีเสียงกอกแกกกอกแกกแบบ
ใช่ทีมงานไม่ได้เตรียมไว้ครับ ทางด้านขวามือผม
จริงๆ
มีเสียงจริง ๆ ครับ
เนี่ยเนี่ย
ครับ
พูดจริง
ได้ยินเสียงไหมครับเมื่อกี้พี่
พูดจริง
เพราะว่าคงไกลอย่างไหมอะมันไม่ได้ยินหรอก
อืม
แต่พวกผมได้ยินจริงครับ ไม่ได้โกหก ก็อยากจะฝากไว้ครับว่าที่นี่มันสุดยอดน่ากลัวมาก
ครับ
โอกาสหน้าไว้ เจอกันใหม่ครับ
ที่ไหนว่าดีที่ไหนว่าน่ากลัว
ที่นี่มันน่ากลัวเฮ้ยต้องเป็นไรวะไอ้ต้องเป็นไร
อ๋อ
ต้องเป็นไรไอ้ต้องเป็นไร
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ต้องเป็นไร ไอ้ต้องเป็นไร
ต้องเป็นไร ต้อง
ต้องเป็นไร
ต้อง
เฮ้ยไม่เล่นอย่างนี้ดิ
เฮ้ย เฮ้ยต้อง มึงอย่าเล่นดิ
ต้อง
ต้องเป็นไร
สาระ
กูไม่ใช่ตอง
เฮ้ย
แล้วมึงใคร
มึงใครเนี่ย มึงมาอยู่ที่เฮ้ยไอ้ต้อง
เฮ้ย
ไอ้ต้องเป็นไรเปล่าต้อง มึงไหวปะเนี่ย มึงไหวไหมสัตว์
ฮะ
มึงไหวไหมเฮ้ย
ไหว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 ไหมไหวไหม
มึงไหวไหม มึง
โอ้ยพี่
ไหว
ไหวไหม
ใจเย็นพี่พี่ใจเย็น
ไหม
ฮะ
ครับ
มึงเล่นอะไรของมึง อยากจะฝากครับเรื่องเหล่านี้มันไม่ควรลบหลู่กันนะครับ เพราะว่ามัน
ได้ครับ
อย่างพวกผมนี่ก็ขอขมามาเรียบร้อยแล้ว
มีการบอกกล่าวอะไรไว้
ใช่แล้วครับ
แล้วคือมีคติสอนใจอะไรก่อนจบรายการหรือเปล่า
โอ้โห
เอาสักหน่อยไหมคุณ
ขอพื้นที่ฝึกแต่งกรน้ำลายกระเด็นกันโอ้ผมไม่รู้จะแต่งอะไรดี <laughs> โอ้ไม่ทันจริงคุณแม็ก
อืมขอโทษทีครับ
ก็ไว้โอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่ในรายการกระต่ายตื่นตูมครับ
อ่า
อ่า
น่ารักจริงๆเลย
ก็สำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านตื่นไปทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วครับ <laughs> ก็ขอปิดรายการนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โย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 。